ความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็พี่ๆนี่แหละค่ะที่ว่า
ไม่จริงค่ะมีคนถามเยอะกว่านี้จริงเหรอ
ใช่ไหมคะ จริงเหรอ
ทุกคนค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวพี่จะชวนอีกคนนึงมามาถามด้วยเลย
ใครคะตั้มเหรอ
เอ อก็ต้องอาจจะอยากรู้ด้วย
อืมเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันนะคะคือที่สาวว่านะตอนเนี้ยมันคุยกันแบบเนี้ยหรือว่าเจอกันแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันสบายใจกันทั้งคู่ด้วยค่ะแล้วแล้วก็เหมือนกับว่า พอมันแบบมันมันคลี่คลายหลายๆอย่างอะเนาะมันก็แบบเออสบายใจที่จะแบบเออเจอกันได้หรือว่าอ่ะไปกินข้าวไปเจอเพื่อนๆได้ค่ะ
อย่างหลายๆโอกาสมันทำให้เรากลับมาเจอกันแบบเนี้ยแบบความผูกพันหรือแบบว่า moment เก่าๆมันแบบกลับมาคิดถึงบ้างไหม
พี่สาวว่าถ้าพูดตรงๆก็คือมันกล้ามันกล้าคุยกันแบบตรงๆมากขึ้น ค่ะคือมันต่างคนต่างโตกันกันขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบแต่ก่อนอาจจะแบบยังเด็กๆเนาะแต่พอตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรก็อ่ะพูดคุยกันเลยอะไรเงี้ยตรงๆเลย
คืออย่างนะ moment นี้มันจะมีโอกาสที่จะแบบว่าเออมันในเมื่อมันดีขนาดเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นแบบเดิมไหม
อือหือ ถ้าถ้าให้พูดนะเวลานี้นะคะตัวที่สาวว่าคือสำหรับที่สาคุยกัน